สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับบริษัทสิทธินีครีเอชั่นเสนอ Golf Paradise ร่วม welcome โดย โครงการบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารจัดการกอล์ฟมหาวิทยาลัยรามคำแหง สิงห์คอร์ปอเรชั่นคุณภาพคนคุณภาพสังคม ลิโพมั่นใจคุณทำได้ ผลิตภัณฑ์ The Lob Spot and Link ฟิตสามสิบเก้าหนึบมั่นใจใส่ติด Bit Defender is your business defend it Jessica Travel เล่นกอล์ฟสนุกนึกถึง Jessica Golf Tour สวัสดีครับ Golf Paradise กลับมามอบความสุขให้กับทุกท่านเช่นเคยทุกค่ำคืนวันพุธแบบนี้วันนี้เราพาท่านมาสัมผัสกับความสนุกสนานบนสนามกอล์ฟที่ได้ชื่อว่าสนามภูเขาติดกรุงเทพครับ ริเวอร์เดลกอล์ฟคลับ สิบแปด หลุมพาร์ เจ็ดสิบสอง ระยะ เจ็ดพันหก หลาเป็นสนามที่ถูกออกแบบให้มี hilly มากมายเล่นระดับเป็นชั้นๆเหมือนเล่นบนสนามภูเขาทั้งๆที่ตั้งอยู่แค่ปทุมธานีแค่นี้เองพร้อมคลับเฮาส์และภัตตาคารระดับ ห้า ดาวและพลาดไม่ได้ในช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้โปรจัสตินจะพาเราไปสัมผัสกับการเล่นในหลุม signature hole ของสนามแห่งนี้ครับซึ่งสวยงามและท้าทายด้วย island green เกาะกลางน้ำและที่รอสนุกสนานกับเกมพาร์สามในวันนี้ของเราคือผู้แข่งขันทั้งหมดในวันนี้ครับ พบกับผู้แข่งขันท่านแรกผู้จัดการสนามซึ่งถือว่าเป็นเจ้าบ้านในวันนี้คุณสมบูรณ์ชัยวัฒนพันธ์เล่นกอล์ฟมา สิบสอง ปีแฮนดิแคป สิบสอง
กรีนที่นี่ทุกกรีนผมปั้นเองมากับมือ ใครอยากได้ skin จากที่นี่ต้องผ่านผมไปก่อน
ผู้แข่งขันท่านที่สองกอล์ฟเฟอร์จากโครงการกอล์ฟรามคำแหงน้องปักสุภวัฒน์ศิลปะรังสรรค์เล่นกอล์ฟมา เก้า ปีแฮนดิแคป สาม
พาร์สามผมยังไม่เคยออกโบกี้เลยครับ วันนี้สนุกแน่นอนครับ
ผู้แข่งขันท่านที่สามสุภาพสตรีผู้เคยคว้ารางวัลจากชมรมสิงห์มาแล้วคุณแหม่มผานิชแยมนบสมัครแข่งขันผ่านทางพันทิป ดอท คอม เล่นกอล์ฟมา เก้า ปีแฮนดิแคป สิบห้า
เราผู้หญิงคนเดียวมาแข่งขันในวันนี้สู้ตาย
และมือรับแขกประจำรายการขวัญใจชมรมแม่บ้านตลาดโชคชัยสี่เซมิโปรตั้มที่ฟอร์มการเล่นครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปเรื่อยๆต้องส่งแรงใจเชียร์กันให้หนักเพราะทุกรางวัลที่เซมิโปรตั้มทำได้จะมอบให้คุณผู้ชมทางบ้านทันทีร่วมเชียร์และลุ้นของรางวัลกันได้ทุกสัปดาห์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อิงอิง ดอท คอม นะครับ ก่อนเริ่มการแข่งขันผู้แข่งขันทุกท่านจะได้รับเสื้อหมวกและลูกกอล์ฟจากผลิตภัณฑ์ Drop Spot and Link ถุงมือจาก ฟิต สามสิบเก้า บัตรกำนัลวิเคราะห์วงสวิงจาก Winding Golf ครีมอาบน้ำและโลชั่นบำรุงผิวจากฮานาโกะบัตรกำนัลเลเซอร์หน้าใสจาก เอส พี Clinic บัตรกำนัลอาหารสุนัขจาก อี ไอ ที และเครื่องดื่มลิโพรับไปก่อนการแข่งขันท่านละ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท และรางวัลพิเศษสำหรับผู้ทำสกินได้มากที่สุดในวันนี้คือบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟริเวอร์เดลกอล์ฟคลับบัตรกำนัลคอร์สแก้ไขวงสวิงกับโปรลบขนาดนิดฮาร์แลนด์กอล์ฟสคูลสมาชิกนิตยสารกอล์ฟออนกรีนบัตรกำนัลทรีทเมนต์นวดหน้าจากบาโคนี่บัตรกำนัลห้องพักจากโรงแรมฮิลตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปาบัตรกำนัลนวดผ่อนคลายจากโรงแรมฮิลตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปาและบัตรกำนัลนวดผ่อนคลายจากต้นรักไทยมัสซาจแอนด์สปารวมมูลค่าของรางวัลสำหรับผู้ทำสกินได้มากที่สุดรับไป สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนอกจากนี้นักกอล์ฟท่านใดสามารถทำโฮลอินวันได้ลิโพใจดีมอบเงินรางวัลถึง หนึ่งแสน บาทให้ในทุกๆหลุมครับรวมมูลค่าของรางวัลในรายการวันนี้ทั้งสิ้นถึง หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อย บาทถ้าคุณทำได้รับไปเลย
การแข่งขันพาสาม Challenge Skin Game ในวันนี้นะคะ อิงอิงย้อนกลับมาหลังจากอีกหนึ่งปีเต็มๆนะคะ มาที่สนามสวยใกล้กรุงเทพนี่เองค่ะ Riverdale Golf Club มานี้มามั่นใจแค่ไหนคะพี่สมบูรณ์
มั่นใจมากครับ เพราะว่าสนามเนี้ยผมดูตั้งแต่ตอนก่อสร้างเลย
<coughs> ข่มผู้หญิงนะคะข่มน้องจากรามเลยนะคะ ท่านที่สองของเรานะคะเป็นเพียงสุภาพสตรีท่านเดียววันนี้ที่เป็นตัวแทนจากทางเว็บไซต์พันทิปนะคะ ส่งเข้ามาแข่งขัน วันนี้พี่แหม่มมาพร้อมกับความมั่นใจแค่ไหนคะ
สนามหลังบ้านค่ะ
สนามหลังบ้านทำที่ไหนคะ
ทำอยู่โยธาจังหวัดค่ะ
โอ้โยธาจังหวัดมาเองสนามหลังบ้านเรามาดูกันนะคะว่าผู้หญิงเพียงคนเดียววันนี้นะคะจะถูกแรงกดดันจากหนุ่มๆที่บอกเขาทำเองสนามอันนี้ก็สนามหลังบ้านตัวแทนจากโครงการกอล์ฟอาจารย์เกิดสิริวันนี้นะคะน้องปักใช่ไหมคะนักศึกษารุ่นที่เจ็ด มั่นใจไหมคะ
มั่นใจมากครับวันนี้
ค่ะแต่ที่แน่ๆนะคะโฮลอินวันหลุมละหนึ่งแสน สองหลุมสองแสนนี่เตรียมมาไว้ให้นะคะสี่ปีกว่าแล้วค่ะและในวันนี้นะคะถ้าใครทำได้ก็รับไปเลยแต่ถ้าไม่สามารถในหลุมสุดท้ายนี่นะคะท่านใดตีได้ใกล้ธงรับไปเลยค่ะกอล์ฟเซ็ตมูลค่า ห้าพัน บาทซึ่งประกอบไปด้วยถุงกอล์ฟร่มและกระเป๋าเก๋ๆใบนี้นะคะดีไซน์ใหม่เอี่ยมกิ๊บปีนี้เลยค่ะไปเป็นที่ระลึกวันนี้ต้องมาตามลุ้นกันแล้วค่ะว่าของรางวัลมูลค่า หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทใครจะคว้าไปได้มากที่สุดค่ะ
พาสาม Challenge Skin Game หลุมที่หนึ่งสนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นคุณภาพคนคุณภาพสังคมผู้ที่ทำสกินได้ในหลุมนี้จะได้รับบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟลำลูกกาคันทรีคลับและบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟบางพระกอล์ฟคลับรวมมูลค่าของรางวัลในหลุมนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท
ก่อนเริ่มการแข่งขันเชิญดื่มลิโพก่อนค่ะ
สดชื่นทั้งเครื่องดื่มทั้งคนเสิร์ฟแล้วครับลิโพเกิร์ล แอล สี่ น้องยุยชื่นชอบเธอก็อย่าลืมโหวตให้เธอในลิโพเกิร์ลกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักกอล์ฟทุกท่านนะครับ ร่วมเล่นพาร์สาม Challenge Skin Game กับรายการ Golf Paradise นะฮะ
ก่อนเริ่มการแข่งขันเซมิโปรตัมก็มาอธิบายกฎกติกาพาสาม Challenge Skin Game สามช็อตไม่ลงต้องเก็บกรณีเสมอกันก็ต้อง sudden death ด้วยการระเบิดทรายตัดสินและผู้ที่จะได้เปิดเกมเป็นคนแรกน้องปักครับ
สู้ครับ
พาสามหลุมแรกหนึ่งร้อยหกสิบสามหลาธงปักกลางมีน้ำขวางชั้นแรกบังเกอร์ทรายยาวขวางชั้นที่สอง layout เป็น hilly สวยงามติดอันดับของสนามติดกรุงเทพเลยทีเดียว
ระยะ ร้อยหกสิบสี่ หลานะครับ ทวนลมนิดหน่อยผมจะตีเหล็กหกครับ
น้องปักตัวแทนจากโครงการกอล์ฟรามคำแหงรุ่นที่เจ็ดวันนี้มีพี่ชายที่มีเครดิตเป็น touring pro มือใหม่มาเชียร์ติดขอบสนามเลยทีเดียวครับ มาดูผลงานหลุมแรกของน้องปักวัยสิบเก้าปีออกขวาตก on ทางขวาของธง
ตีสั้นไปนิดนึงครับ แต่ก็รับได้ครับ
กรีนเนี่ยต่ำกว่า tee off ประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยผมมาซ้อมเรียบร้อยแล้วหลุมนี้ผมได้เบอร์ดี้ skin หลุมนี้ผมเอาแน่นอน
คุณสมบูรณ์ผู้จัดการสนามริเวอร์เดลแห่งนี้ได้เปรียบทุกประตูครับเพราะซ้อมแต่หลุมพาสามมาเป็นอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวมาดูฝีไม้ลายมือของเจ้าถิ่นกันโอ้โหเล่นแบบนี้ตก on หน้าธงห่างประมาณสี่ฟุตเท่านั้นเอง
อันนี้ตีได้ตามแผนเป๊ะเลยครับ เมื่อวานเนี่ยที่ซ้อมก็ตีลงตำแหน่งนี้แล้วก็ได้เบอร์ดี้ครับ โอ้โห วันนี้นะครับพี่สมบูรณ์นะครับมาเล่นในแถวทางสนามนะครับ ตีเข้าไปใกล้ธงขนาดนั้น ครับ เพื่อท่านผู้ชมครับ จะตีให้ใกล้กว่านั้นอีกครับ
ฟิตสามสิบเก้ามอบถุงมือกอล์ฟมาเสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้แข่งขันวันนี้ทุกท่านครับเซมิโปรตัมจะทำได้อย่างที่คิดหรือเปล่าวันนี้มาในมาดในแบบเล้าเมาเช่นเคยกับกางเกงรุ่น A T S K A T S K A สร้างสีสันความสนุกสนานได้ดีทีเดียว แหม่ผลงานไม่สนุกเหมือนสีกางเกงครับตีสั้นตกหน้ากรีน
หลุมแรกนะครับ ก็ตกอยู่หน้ากรีนนะ แต่คงไม่ยากนะครับ chip in ครับ
ตีลงนิดหน่อยทวนลม เอาหัวไม้เจ็ดค่ะ สู้ตาย
คุณแหม่มได้เล่นใน tee off ของสุภาพสตรีนะครับระยะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดหลาฝนก็ตกพรำๆลงมาเรื่อยๆเอาใจช่วยเธอหน่อยแฮนดิแคปสิบห้าไม่ธรรมดานะครับ ลูกนี้ออกซ้ายตกอยู่ขอบกรีนไม่ on
ซ้ายออกซ้ายนิดหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเอา chip chip in
อย่าลืมมาวัดฝีมือและความกล้ากับเราครับสมัครแข่งขันกันได้ทั้งที่เว็บไซต์ อิงอิง ดอท คอม และพันทิป ดอท คอม ไม่จำกัดแฮนดิแคป
วันนี้เชียร์ทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แม้ว่าวันนี้ฝนจะตก แต่ก็ทุกคนสู้ๆนะคะ
เห็นผลงานคุณสมบูรณ์แล้วหลุมนี้คนอื่นอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยครับโดยเฉพาะคนนี้เซมิโปรตัม ต้องตักเข้าไปจากเนินหน้ากรีน ชิปเข้ามาลูกนี้ตกทางขวาของธงอือหือยังมีกันบ้านอีกห้าฟุตให้ได้ save par คุณแหม่มจะพัตต์เบอร์ดี้จาก rough ขอบกรีนต้องพัตต์ข้ามเนินนะครับ ให้น้ำหนักมาแม่เหมือนจะเบาไปครับ กรีนอุ้งน้ำฝนไปไม่ถึงหลุม น้องปักพัตต์เบอร์ดี้ระยะสองคันธง จะพัตต์ลายขึ้นเนินนะครับสโตรกต้องแรงหน่อย แม่น้ำหนักดีทีเดียวตกลายซ้ายนิดเดียวถือว่าทำได้ดีครับน้องปักก็ tap in บีบคุณสมบูรณ์ไปก่อนจบด้วยพาร์ มาถึงคิวพัตต์เบอร์ดี้ของคุณสมบูรณ์ตีมาอ่อนขนาดนี้ยิ้มแทบแก้มปริทีเดียว ประกาศเบอร์ดี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วดู ตกลายซ้ายซะได้ ดูภาพมุมนี้ครับเห็นได้ชัดเลยว่าไม่เผื่อซ้าย กลับบ้านระยะเดิม save par ไปได้ครับ ก็ไปนับหนึ่งกันใหม่ในหลุมหน้า skin หลุมนี้ไม่แตก semi-pro ตั้มกับคุณแหม่มก็ไม่ต้องพัตต์ให้เหนื่อยหลุมนี้พาร์ชนพาร์ระหว่างน้องปักกับคุณสมบูรณ์ยกยอด skin และของรางวัลไปในหลุมหน้าครับไปลุ้นกันต่อในช่วงหน้าห้ามพลาดกับ Golf Paradise สาวลิโพคนใดจะได้รับการโหวตเป็นลิโพ Girl ประจำเดือนสิงหาคมนี้คุณเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินง่ายๆแค่คุณคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Eing Eing ดอท คอม แล้วลงทะเบียนเพื่อโหวตลิโพ Girl ที่คุณชื่นชอบเพียงหนึ่งเดียวเท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกอล์ฟเซ็ตมูลค่า ห้าพัน บาทประกาศผล สิบห้า กันยายนนี้ลิโพ Girl เรารู้คุณต้องเชียร์